แต่จะพัน
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ้ย
ได้ที่สี่พัน แต่น้ำมัน
พ้อกันตอนสวยๆหากะคาดตะกร้าแล้ว
เขาจะได้
ฝนก็มาตกอีกแล้ว
กลักปกแปก
ข้อยก็บ่สนเจ้าดอกเจ้าตกข้อยก็หว่านอยู่ซั้นแหละ
เออเมื่อต่อมา
ข้อยบ่ได้ย้านเจ้า
เดี๋ยวต้องผัวบุตรลุกเมื่อก่อน เมื่อมาใหม่
น้องเนยทอดไข่ แต่ไฟบ่แรง ก็เลยบ่ทันได้กิน
กูไม่ได้อุ่นเด้อแกะต้มหัวกูลืม
อันนี้ แจ่วกะปิ ใส่บักเขือพวง
จะได้กินบ่เนยยกขึ้นมาเบิ่งดูไฟน่ะมันเป็นแนวใด
ได้อยู่
ไหนอยู่เฮ็ดเงียงเอาได้เท่ากัน
นี่ไว้
สวัสดีป่าลุง
เออ
เราจะ
หลอดมันได้มันเพียงไอกูก็ไม่ทาเตือนไม่ทา
เราใจ สวัสดีป่าลุง
กินข้าวพี่น้องเอ้ย
เอาไปที่ระวังก็
อาหารก็ง่ายๆ
เอาถุงยางเขาห่อไว้แถวน่ะ เอาถุงยางใหญ่ๆไป
แมงวันน่ะก็หลายหลายปะลุงเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้องเพลงน้อยละไข่ขึ้นเมื่อคืนนี่กะ
เลาะอยู่
ยังตอนเช้าน่ะงงเบิ่งอ่ะลงแล้ว
เอามาคุณมาเลาะแต่กลางคืน
สวัสดีป่าลุง
มาเลาะอยู่
ตอนนั้นน่ะบ่ทันได้ขึ้น
ไปขึ้นต้นเด้อ
เที่ยงคืนนี่ขึ้นเลย
แล้วชาเนื้ออยู่ใช่ค่ะ
เนื้อยังทอดไข่อยู่ มาแม่แม่
ไฟไว้
กินข้าว
ไฟกับแก้เฮ็ดแหละ
ทอด
ปลาทู
อืม
แล้วไฟได้ปิ้งตัวใหญ่ๆปลาทูจางทูยอดใหญ่
อืม
พูดไง
ลูกของทูเท่ปลาทู มาแต่ถึงที่
มันจะมีสายพันธุ์ใหญ่เหมือนกัน
มันสามหมุน
อืม ใช้กำลังไปดำหน้าจ้างรถสภาเพนได้
อืม
ไปเบิดใช้กระดูก
ทำหน้าไผ
หน้าชี สี่สิบคนก็จะเอา
พวกไรอ่ะ
คนแค่เพื่อนนะ
เอาเขาจะหน้ามาใช่
อ่ะก็น้ำยังก็น้ำพ้นพอดีตกอยู่สิ น้ำยังแหละมันตกอยู่เนี่ย
ตลองเนาะ
อืม เวลาดอกเบี้ยบางน้ำลองกับเวลาของห้าครับ คือเป็นขาวๆลงไปกับของเจ้า มันทำมันลายตัว
ผมมีมันจะฟังไทยยาเส้นแบ่งให้เฮาเลย
เฮ้ย เราสิได้หมากหนึ่งแหละคือ
อืม
มันหักต่างกันเนาะ ตัวนี้มันเลย
มันแก่ตัวนี้
อืม
ทุกแล้ว
ตัวนั้นยังอ่อนเลยบน
ว่ายังฮักกระเหิม
ทอดไข่แล้วจ้าอาหารเตรียมเสิร์ฟจ้ะ แบบบอก
นายแล้วทราบเป็นคนทอดมันเปลี่ยนกัน
เป็นคนทอด
เปลี่ยนแล้วเลย ล้างไฟกันซ้อนใหม่เลยได้ป่ะ ล้างไปเทิงฟ้าผมมันนี่ก็ได้
นางไพ่นะ
ตกลอยฟ้า
เอาเอาเราคือตกคือขอเอาถ่านแป้ใส่
หาเอาถ่านลงไป จะเห็นเป็นหมู่อยู่กลาง
อืม
จือเลยค่ะเด้อ
แล้วก็เอาขี้ตกดังแล้วเอาขี้ตกลงรุมมันน่ะแล้วก็เอาถ่านกาอยู่เทิง
ซ้อนนี่ซ้อนให้เป็นเลยนี่
อันนั้น
เห็ดอ้อมไว้
บรพันธ์โทใหม่มาไว้ทามันจูดบ่เบิดแต่พันเอานะฮะ
ไปดังคือตัวบ่ได้กินดอก
อันเอาพื้น
พยายามเฮ็ดเวียกได้ซะพยายามใส่ดังไฟให้แหน่
มอย
อืม
มันติดแล้วก็มาเฮ็ดกิน
พัน พันเอาเขียนไม่ใส่กระสอบไว้มอย
ล้างแล้วก็บ่แม่นเล่นนี่ป้าได้แบบนี้น้าเผาว่ามันติดหรือยังไป ซ้อนได้นี่ บ่ได้หายได้
อยู่ร่วมกันก็ซอยกันนั่นแหละตัวใดซอยก็ได้ก็ซอยกันไป
นี่เห็นมันคนเนาะ
อืม
อืม เช้านี่ก็ลูกกาแล้ว
ดำแล้วบัดนั้นหมูก็ดำแต่
ยามหน้ามามันบ่ได้มีนะ
เฮ้อ
กล้าเฮาก็กำลัง
เขาเขาก็ชี้ไว้อีกบ่ มันฝนบ่ตกชี้ไว้รถมันสบาย
อืม
ถ้ามันบ่ตกมันหายไปอีก
อืม
เอาลูกวัน
เอาหน่า
ต้องเสือน้องมาช่วยกันหนึ่งได้
วันเสาร์เจ็ด
หนึ่งแคมเนี่ยแล้วเนาะ
อืม
ดี
วันเสาร์
เป็นบ่
เดี๋ยวคนไทยมาลูกไก่บ่ลูกไก่บ่
สบายมันมันก็สบายมันบ่ได้ใส่ไผใส่เล่งไปอ่ะ กินได้ก็ได้
จ้างมาละพันกีบ
อืม
ต่าง
จ้างมาละพัน เขาจ้าง
บ่มีให้มาได้เหรอ มันหน่อยเอาคอยมีให้มา
บ่ มาเขาจะกิน
เออเขาจ้างมาละพันเขียนนะ
มันบาทสองบาท
อืมคือกัน มาละพันละพันสี่โลดจ้างนะ
ไว้
เขาใครมีเขาใครแล้วแต่ผู้จะจ้างผู้จ้างเขา เขาจ้างมามาละพันกีบแต่ร้อยมาใส่แสน
อืม
เขาได้ผู้ละ เขาบอกอ้ายก็ได้เป็นแสนบ่ เป็นโลกคือกัน
อืมดูเฮ้ยปีนี้นะท่าหาวเด้อปีนี้เด้อ
บอกบอกอ้ายเขาบอกลุยนะ มีใหญ่ก็สมัครให้เขาได้เงินผู้ละแสนถูกมั้ยบ้าน
อยู่ไส
ของเขาเพื่อนเขาเจ๊เลยเจ๊ชี้เลย
อืม
ได้ค่าเขาทำร้อยคือว่า มีใหญ่แล้วก็มัดให้แล้วก็สิบห้าพันคือว่า
จังหวัด
เมื่อยละมัดเมื่อยเนาะ
ร้อยหนึ่งแล้วเก้าสิบห้าพัน
อืมแสนหนึ่ง
อืมแค่หนึ่ง
อืม
ตากระมวลกัน ที่นี่ใช้จังหวัดเนาะพี่ชายได้ผู้ละได้ได้ผู้เก่งนะ คันบกคันบกคุยกันนะคันคุยกันแหละแล้วแล้ว
ลกเจียไฟเจียมันน่ะได้
อืม
มือทางนี้มันจะหาวขนาด
มันชองมาดิ
บัดมือต่อไปมันก็บ่จะหาวแล้วบัด
อืม
อ่อนลงแล้วบัดนี้
อืม
ไปหาโลกไปกูหมู
อืม
ไปหาแล้วเป็นผู้ใหม่
คือเขาไปลกผู้ได้ผู้ร้อยปลายมัด เบิดมือก็ได้
ไอ้ยังบัตรก็ไปหาแฟนหนึ่ง
ร้อยมัดเลย มาละร้อยพันกี่
เออพันคิดมันกับคิดพัน
อืม
เอ้า
ไปได้คู่ละห้าบาท
จ้างเหรอ
อืม
มากินข้าวไม่นั่งกระซุกกับมาจ้างมานั่งแล้วเหรอ อ้าว
อ้าว
เออสิจ้างเหรอ
ต่างจะพังต่างพังคือบ้า
พยายามกินข้าวเลยจ้ะเพิ่นสิบ่จ้างมัน
คำละพันกี่
สิบ่จ่ายพอดาวบ่จ้ะ
พันกีบเลย
ไม่ใช่วันทุกอย่างไม่ใช่วันแบบวันทุกอย่างมัน
เออพอได้ซื้อขนมอยู่
จ้างขนมมาแล้วเหรอจะไปมาละพันกีบมันก็ ไม่เงินจ้างแล้ว
ยังไม่ได้ถือหวยเนาะ
อืม
มาละพันจ้ะ
อ่ะ เอามา มึงดูมันเถียงเอา
อืม
กูว่าเขาหน่อยกูเลยว่ามาเรียนพอกินว่ะมาหน่อย มาอีกถ้วยหนึ่งนะฮะ น้ำมันหนึ่งมันคือหน่อยใช่ป่ะ อู้ยแมงวันคือลายอัดแม่บักมี่แมงวันตึกจัง
ทุกคน
อัดอย่างนี้นะฮะ
อืมพูด
งั้นก่อน
พูดไหน
เอาไปกันเนาะ
มันเละแห้งกว่าจนมันทุกขัก ตัวนั้นว่าเขาบ่เละซ้ำแกก็ดีอยู่
ต้องใช้เอากายเป็นอย่างนี้
มันน่าเป็นน้ำเนาะ
เอาอะไรอย่างเงี้ย
กินข้าวแล้วถึงที่ซื้อหาเด้อ เอาคนละสองรถหายนี่ ความละว่างอืมอืมอืม อ่าว่าง
มันพลาดแล้วแต่เฮิงแล้วบ่ ฮะ
คือจุดเมื่อกี้แหละ แต่ชั่วโมงอ่ะ
มันออกงอกอยู่บ่เนาะ
ลองเนาะ
แต่เก่าคืนหนึ่งเป็นสดกับจิ๊บกระจาบแล้ว แต่ข้าวเจ้าไม่หนึ่งบ่ข้าวเจ้าก็ไปแจ้มันหวานข้าวเหนียวก่อนเนาะ
อืม
ไม่ได้บ่จะสี่หาสิบมัด แต่นั่นก็พอ ให้ โอ้ เขาหวานที่แรกนึงเขาภายนอกให้ถึงจะหกสอบก็ค่ะ
เขาอัน เขาอัน
ไก่
วานแซ่รถวานแซ่น้ำขึ้นหนึ่งหนึ่งเป่งออก
ไก่นะ
เออ
ไก่ให้ฉันกระลุกก่อนเหลือเนาะ
มีน้ำบ่ฮะ
โอ้ยคิดผมอ่ะ
เรื่องนี้ก็เกินงง
เออทำมันคิดเลย
สิ่งนกจะจักใหญ่ๆนั่นก็สิบนาทีสั่งรถที่
เล็กน้อย
ทำไมยืนมันแดง
อัดระบ่บ่นี่
อืม
เลย
จะไปอัดบ่ดีได้มาลอยลอยลงไปใส่ได้ก็บ่อัดดี
นี่มีใหม่
เอานะ เอาผดหยัดใส่
มีใหม่อัดไว้
ไม่บ่ มาอะไรกินอัดอ้าวลูกมาหนึ่งเข่ามันเช้านี่ ไอ้ที่นี่ไปคือบ่เห็นเตาลูกบ้านนี่ ลงไปหาเกลือปูกระปาผมไปเห็นเตาอ้าวลูก จะถูกลง
มันแดกเป่งลงไปใหญ่ไล่ลงดำหลองนี้
อันนี้แหละนี่ลงตัวนี้
ลองแล้วลองนี่เป่งลงน้องนี่เป่งลงดำนี่
ตก
แต่อ่อยก็แล้วชโบเล่อยู่เที่ยงถูก
เป็นอะไร
ออน
นอน
อ้าวแล้วเมื่อตอนนี้มานอนอีกเลย
อืม
ว่าคนบ่มีกำลัง
จ้างมึงท้านนี่เหรอ
ทางป่านะ
อืม
มันหกเนาะ
ตัวบักอื้อกำลังถูก ร่างผู้หญ่อยมากเลยด้วยชุ เอาเงินมาสิ
อยู่ว่าได้ฉีดบริจาคเราเงิน
เรายืมไปเลย
ไป
เรายืมไปร้อยหนึ่งเลย
เออเรายืมไปแหละ ก็พอดีแหละเนาะกองนี้
สี่ให้
กองเดียว กองเดียวครับพี่ชีด มันก็ร้อยบาทถึงแล้วจ้าง หาหกไห้บ่นี่หาหกรองที่ฉีดคืนนี่กะ ก็ร้อยหนึ่งทุกคนอยู่ดอก
ทำแล้ว
อียังคือ อียังบินทางสุด แล้วคือบินแบบว่าคือว่าเงิน
อืมมีนกตัวบักใหญ่หนึ่งมือว่าน
นกที่ช้างคือมาใหญ่แท้
นกตัวใหญ่สเปคนี่เหี่ยวแล้วนกเนี้ยคายยาวๆอ่ะ
เขาเอิ้นนกที่
ฮะ
มันแล้วบ่
นั่นบินทางเดินเขานั่นของได้นี่
เอ๊ะ
ตัวตัวสีเทาๆ
ปั้นไก่ง่วง
ตัวสีมุนๆดอก
จักแล้วแบบว่าบางได้นี่กูเห็นอยู่ถูกวางก็คืออะไรถูกวางก็พูดนั่น
เมื่อวานนี่ ตัวบักใหญ่หนึ่งป๊าดหนึ่งทำจากทำไก่
ปั้นไก่ง่วงแท้
เออ
อันนี้เลย
จีเด้ อ๋อหูละหนุกอันหนุก
พอแล้วก็ให้เราไปเดินเหรอ ทั้งไก่ทั้งนก
ไปเดินอยู่ฝนตกมาแล้วมันถังไป
เพราะว่าคุณบินมาทีละคุณขึ้นมาทีแรก นั่นนะวางนะ
เล่นหัวกัน
เออบ่เห็นซ้ำอันนี้ได้ขึ้นนี่แหละคุณบินนี่แหละคุณ บินนี่แหละไปแหละ
เล่นเล่นน่ะตัวใหญ่ๆ
ทางไหน
แล้วบ่
น่ะ มัน
แล้วบ่รู้สึกสัง มันบินมันบินยังได้น่ะเดินน่ะ
ไปสั่ง
ที่เธอหามาหาจักรแตนเขาเขากาเนี่ย
อืม ตั๊กแตนนี่แดงว่านนี่คือตีบ่ตายว่าเอาสมกี
เขาก็เต้นโหนกบางอ่ะ มากันใหม่แล้วกันลูกเด้อ
เป็นสาวลูก
วาน